ดาวิไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
Chinese New Year ปีนี้
ก
จ้ะ
ดาวิ
็新年快乐นะคะ ขอให้ Chinese New Year ปีนี้ทุกคนมีแต่ความสุขความปังร่ำรวยเงินทองนะคะ
เออ
แล้วก็มาเที่ยวที่ King Power ได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
เออทุกตรุษจีนนี่คือจะเจอใหม่ตลอดเลยเนาะ
costume วันนี้ไงคะ
เอาคะ
ตรุษจีนนี่คือใหม่แบบมีอีเวนต์ตลอดเลย
เออทุก
ใช่หนู
ครองอีเวนต์ตรุษ
ปี
ชอบหนูชอบมาก
จีน
เออ
เนี่ยหนูรองานลอยกระทงงานสงกรานต์เหลืออย่างเดียวที่ใหม่อยากทำมากๆแล้วไม่มีคนเคยจ้างใหม่เลยคือรำ
สงกรานต์ก็ใหม่ จีนก็ใหม่ ลอยกระทงก็ใหม่
อ๋อลำไทยเหรอ
เออแล้วกัน
ใหม่อยากรำมากเลยค่ะ เรียน จะรำ
เอออ่ะลำโชว์เลยเออ
เจ้าภาพจ้างได้
คอส costume วันนี้ยังไงคะใหม่
ก็เป็นจากพี่อันคุริยานะคะ ก็
อืม
แน่นอนพี่อันนี่เราแทบจะไม่ต้องบอกเลยว่าแบบเราอยากได้แบบไหนบอกว่า มีงบเท่านี้จัดมาเลยเขาก็บอกว่าโอ้โห ออกงานเธอออกงานบางทีมันจะเล็งๆไม่ได้แล้วไม่ใหม่แล้วหนูก็เลยโอเคปล่อยให้พี่อันทำไปก็ขอบคุณพี่อันมากๆเลยสวยสวยมากเลยค่ะ
เออ เนาะ
แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะมีดีไซน์
บนหัวเครื่องบนหัวนี่หนักไหมใหม่
ชาชาชาเออ
บนหัวนี่หนักไหม
ไม่หนักเลยปีนี้สบาย เคยมีปีที่หนักหัวมากกว่านี้ ปีนี้แบบ soft ๆค่ะทุกคนโอเคโอเคไม่เคยมีปีที่ใหม่แบบย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ใหม่แบบ
เออ
เกรง
ฮะฮะอย่างเงี้ยแต่อันนี้โอเคละ
เออ
อย่างอย่างตรุษจีนที่ King Power ปีนี้มีมีอะไรพิเศษบ้างไหม
King Power ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างก็มีใหม่ดาวิกาค่ะ
งาน
เออ
มีน้องเจด
อ่า
ไบเบิล
เออ
แล้วก็น้องเป็กกี้
อ่า
อ่า
น้องใหม่ดาวิกาด้วย
น้องใหม่
เออ
โอ้
อันนี้อาจจะ
หนูอายุเยอะสุด
มันมีกิจกรรมมากมายเลยตั้งตั้งกี่วันนะคะทั้งหมด
ไม่เจดอายุเยอะกว่าหนู มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สี่
ใช่ไม่ได้
กุมภาพันธ์ค่ะ ก็ทั้งช้อปปิ้งทั้งกิน ของกินอร่อยๆ มาได้ที่เดียวจบเลย
การมาเจอกับเจดพิพัฒน์ในวันนี้เป็นยังไงคะเขาบอกว่าในกลุ่มพวกคุณ
เออ
ทำร้ายจิตใจเขามาก
ทำไมอ่ะ
คุณหวานน่ะ
<laughs> แต่วันนี้หนูก็ไม่ยุ่งกับเขาเลยไม่เห็นหรอ
คุณ
เออ
อ๋อ
หนูไม่ใช่พระนางเอกของเขา
นาน น้อยอกน้อยใจ
คนมันเคยเป็น
เออคนมันเคยเนาะ
เล่นเออแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมัน
วันนี้มันไม่ใช่แล้ว คือมันเปลี่ยนไปเป็นความหลังไปแล้ว
ใช่ค่ะ
วันวันนี้ก็วันนี้เขาคุยอะไรกับเราเปล่าเพราะวันนี้เขามีคนมาด้วยไงเราไม่มีอ่ะ
เออ
อืมจริงเราได้แค่มอง
โอ้ย
แต่เราก็ดีใจที่เพื่อนเรามีความรักไงเราก็ happy ฮะ
ความรัก
มันคงเป็นความรักอะเนาะ
ไม่ความรักในเพื่อนร่วมงาน
เออ
เขาอยู่กันแล้วเขาดูแบบเข้ากันมากๆ เราก็ดีใจกับเพื่อนเราด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนเราเองก็อยู่แบบมองชื่นชม
เออ
แบบเจียมตัว
เจียมตัว เพราะว่าเราทำเขาไปเยอะไง
อ๋อ
ตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะ
ก็คือ ก็คือปกติก็ขิงเขาเหรอ
ขิงสิ
อืม
ขิงเลย
คือแบบหวานปุ๊บ
ไม่ใช่ใหม่ก็เป็นลิลลี่ ไม่ลิลลี่ก็พี่มิวแต่พี่มิวน่าจะขิงเยอะสุด
เขาบอกว่าเขาขยันเล็บก็ออกจากออกจากกลุ่มเลย
เออ
เขาอยากเล็บคุด
เพราะว่าทั้งใหม่ทั้งมิวทั้งลิลลี่ทำร้ายเขาม
ก็โดนตลอด
แต่ใหม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาอยากออกจากกลุ่ม
<laughs>
แต่มันไม่ได้ไงก็คือเวลาไปเที่ยวไหนก็จะมีเขาอ่ะเป็นคนอื่นก็ไปเป็นคู่จะมีคนนี้ไปเป็นขี้อยู่คนเดียว
เป็นที่
เออ
ไปเป็นขี้อยู่คนเดียวแล้วก็แบบ
เป็นที่
ใหม่ก็จะพยายามแบบเออพยายามแบบเอาเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่บางทีมันก็ไม่ได้อะเจ๋งเข้าใจป่ะ
อืม เออ <laughs> อันนี้คือเรียกว่าเอาคืนมันเจ๊ากันแล้วเนาะตอนนี้เจ๊ายัง
เจ้าแล้วเจ้าแล้วเพราะพี่เจ๋งมีคู่แล้ว
เอออ่ะเริ่มไปทำบุญหน่อยพี่ใหม่
ก็เป็นการทำบุญเป็นการทอดพระป่าที่มีความสุขมากค่ะ
เออ
ก็เป็นการรวบรวมเงินซื้อที่ดินเพื่อถวายให้เป็น เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะใช่
อันนี้คือคือตั้งใจมานานแล้วหรือยังไงพี่ใหม่
เป็นพี่เต๋อตั้งใจมาก่อนแล้วก็ชวนใหม่ค่ะ
อ๋อ เออ
แล้วก็ใหม่ก็เลยได้ไปจอยก็คือปิดงบให้ให้ได้ที่ประมาณที่ไร่สองงานค่ะ
อ๋อ อันนี้คือตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่า
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ใช่เพราะว่าทำกันมาเรื่อยๆจนเหมือนเขาเขามีแผนกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็เลยมาทำแล้วก็
เออ ค่ะ
ต้องขอบคุณชาวเชียงใหม่ด้วยต้อนรับดีมากเลยค่ะแบบทำพิธีสืบชะตาให้ด้วยค่ะ
เออ อ๋อ
ก็เลยแบบโหเพิ่งเคยครั้งแรกที่เป็นโดมที่เข้าไปนั่งอะค่ะเขาบอกว่าถ้าแบบชาวเชียงใหม่ไม่รักจริงไม่ทำให้นะแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ เออ
ดีใจเคยเห็นแต่แบบเห็นแต่ใน
ในละครในทีวี
ใช่เห็นแต่ใน เห็นภาพเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
วันหนึ่งแบบไปนั่งอยู่ก็รู้สึกขลัง
ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแล้วเขามีเสริมดวงชะตาเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ไม่ต้องอันนั้นอ่ะ
เออคือเราไม่ต้องเราเราคู่เราไม่ต้องเสริมแล้ว
เออทำไมไม่ <laughs> จัดแจงเอง
ไม่ต้อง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 ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
<laughs>
หล่อว่ะ อุตส่าห์ไปทำขนาดนั้น
ไม่ขอแค่งานขอแค่ความสุขตอนนี้ขอแค่ความสุขของงานก็พอ
อ๋อ
เพราะความรักมันดีอยู่แล้ว
เออ
ใช่ไหม
อ่ะอยู่ตัวอ่ะเรื่อยๆ
<laughs> อยู่ตัว
ทำไมตอบตอบความรักแล้วมันดูนิ่งล่ะฮะ
อยู่ตัว
หวานอยู่ตัว
ใช่มัน
<laughs>
พี่รู้ใจหนูมันกระดกกระเดกหนูก็เลยแบบเริ่มมึนหัวมันก็อยู่ตัวค่ะ
ปวดหัวแล้วเหรอ
เออแต่ว่าภาพภาพที่
<laughs>
กลัวนกบินออกไปเหรอ จริงๆจริงๆภาพภาพที่ไปทำบุญน่ะแล้วชุดขาวอ่ะเกือบยินดีด้วยนะใหม่แล้วนะ
ไม่ยังอยู่ไหมลูก
ที่จริงอ่ะใหม่บอกว่าอะไรใหม่ใหม่ใหม่อะคิดว่าใหม่อ่ะจะเก็บรูปไว้ก่อนแล้วพอแบบเกิดต้องมั่นขึ้นมาจริงๆอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
โอ้ย
อ๋
โอ้ย
ก็คือเอารูปนี้เหรอ
อ
อันนี้คือคิดแล้ว
เอาชุดไปเลยแล้วมีมีช่างภาพมาพร้อมไม่ต้องจ่ายตังค์
โอ้ย
<laughs> วางแผนจัดแจง
แต่ แต่
แต่ไม่ได้คอนเทนต์มันต้องเกิด
แต่ไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยต้อง
เออ
ต้องลงจริงๆเพราะว่าต้องให้พี่ๆรับบุญว่าแบบรู้ว่าเรามาทำบุญแล้วนะอะไรอย่างนี้
เออใช่
เออเออ
ค่ะต้อง ต้องสะอนุโมทนาสาธุกัน
จะมีจะจะมีโปรเจกต์ต่อไปอีกไหมน้องใหม่แบบบุญใหญ่ๆแบบเนี้ยที่จะไปทำกับพี่เต๋อเนี่ย
ปีนี้น่าจะต้องปีนี้น่าจะมีได้ทำบุญอีกค่ะแต่ว่ายังไม่มีตอนนี้
อ๋อ
เรื่อยๆนะ
แล้วของเรามีไหมของเราเองมีไหม
ไม่มีเลย
<chuckles> ก็
เรื่อย
ให้พี่เต๋อชี้นำไป
ก็จะเป็นแบบว่าทำบุญ
ๆก็พี่เต๋อเป็นคนมีบุญมากๆที่พาใหม่ไปทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
ก็เรียกว่าทำ
ก็ดีใจที่พี่เต๋อพาเข้า
ทำ สายนี้
เออพี่เต๋อเหมือนพาหนูเข้าสายธรรมะมากขึ้นตั้งแต่เขาบวชไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาอยากหาเรื่องที่จะเข้าวัดบ่อยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
ธรรมะ อืม
เออ
ใช่ค่ะเขาก็เลยเริ่มพาใหม่เข้าไปเยอะๆแหละ
ไม่กลัวเหรอเขาเข้าไปทางนั้นเดี๋ยวเขาไม่ออกมา
หนูก็ตอนแรกหนูกลัวแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปด้วยก็เริ่มรู้สึกสบายใจนั่ง
อืม
เออ
สมาธิได้นานขึ้นแต่ไม่ต้องกลัวนะลุงไม่บวชตลอดชีวิตเนาะ
อืม อ้าว นี่ไงลุงอยู่นู่น
ไม่บวชตลอดชีวิตเนาะโอเคพี่เต๋อ
<chuckles> <chuckles>
เช็คแล้วเช็คแล้วเช็คแล้ว
confirm พี่เต๋อ confirm
เออ
เช็คแล้วเช็คแล้ว
อันนี้คือต้องมาดูแลตลอดเลยเหรอคะเห็นหลัง
เออเออใช่เขามาทุกงานเลยนะ
ๆพี่ออกงานพี่เต๋อต้องมาดูแลมา เทกแคร์
อิจฉาอะ
เออ
เออดูว่า
อยากให้มาตลอดอ่ะ
เออ เข้าวงไหมล่ะ
ได้ยินไหม อ่า
เออ
เออ
เฮ้ย
ได้เขาบอกว่าได้
เออ ทำไม ทำไมเราต้องพกพี่เต๋อไปด้วยตลอด มันได้มีกำลังใจ
วันนี้ผู้ช่วยป่วย
อ๋อ ก็เลยให้พี่เต๋อไปเป็นผู้ช่วย
ก็เลย
เอา
ไม่ใช่ก็เลยให้เหมือนมีพี่เต๋อคอยมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้จัดการก็ก็จะมาเหมือนกันแต่ว่าเมื่อเมื่อคืนนอนดึก
อืม อ๋อ ผู้จัดการติดเที่ยวเนาะ อืม <chuckles>
โดนเซลพี่พี่ก็ก็พี่ก็ไปเที่ยวด้วยไง
เอา เอา
พี่นั่นแหละไปเที่ยวพาผู้จัดการ
โดนบังคับโดนบังคับ โดนบังคับ
เสียคนเลย
โดนบังคับไป เออ
ค่ะก็ใช้ชีวิตให้เขาเรียกอะไร work life balance เราเราทำงานหนักเราก็ต้องเที่ยวด้วยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วค่ะแล้วก็ทำบุญด้วยค่ะ
อา เที่ยวด้วย นี่ อา
เก่งมาก
อ่ะถามนะคดีความนิดนึงน้องใหม่
ค่ะ
คดีความที่ฟ้องฟ้องเป็นไงบ้างนะ
เอ่อ
อัปเดตได้ไหม
อัปเดตเรื่องที่เรื่องเอ่อช่วงช่วงไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของเอ่อขั้นตอนของ
วาง
ทนายไปก็คือไปปล่อยเป็นเรื่องของทนายไป
ทนายได้อัปเดตอะไรบ้างไหมฮะว่ามันเป็นถึงจุดไหนแล้วยังไงแล้วน้องใหม่
อัปเดตว่าระเบิดตัวเองกันไปค่อนข้างเยอะ
โอ้โห
อ๋อ หมายความว่าเป็น
หมายถึงแบบ
โดย
แอ็กเคานต์ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
account ระเบิด
หายตัวไปอย่างเงี้ยเหรอ
ระเบิดตัวเองกันไปค่อนข้างเยอะ
เออ
ใช่
มี มีประมาณกี่กี่รายน้องใหม่ที่เรา
มีแบบเข้ามาขอโทษขอโพย
ที่ระเบิดตัวเองเหรอคะเยอะมากเลยค่ะ
เออ เออแล้วเรา
ก็เหมือนเหมือนอันนี้มันเป็นเคสที่สอนเลยนะว่าเวลาเราจะแบบเราจะว่าใครเนี่ยแล้วพอเราโดนพอมันจะเกิดความอะไรความซวยเริ่มเข้าใกล้ตัว
เออ อา
มันมันก็จะหนีก็มันจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเวลาเราจะโพสอะไรเนี่ยเราเราคิดก่อนนิดนึงดีกว่า
เออ
ว่าแบบ เออเรา เรามีสติเรารู้ว่าคำที่เราโพสไปมันไม่ย้อนกลับมาทำร้ายเรานะอะไรเงี้ยดีกว่าดีกว่าค่ะไม่งั้นก็ต้องแบบเนี้ยระเบิดระเบิด
อา
ระเบิดตัวเอง
แต่แต่ใหม่เชื่อว่า ก็อาจจะเปิดใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็มันจะเป็นวงจรเนี้ยไปเรื่อยๆ
อืม เออ แล้วทางเจ้าหน้าที่เขามีแบบว่ามีบอกเราไหมว่า มัน จริง ๆ มันสามารถตามได้ว่าแบบเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราก็ปล่อยผ่านคนที่ระเบิด
คือมันก็อยู่ในช่วงที่เหมือนแบบ ก็คล้ายๆเหมือนอย่างนั้นนะคะพอเราเห็นว่าแบบ
เออ
ก็ไม่ทำอะไรแล้วเราก็เหมือนจะให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ฟีลแบบเหมือนคล้ายๆว่า
อ๋อ
เออมันก็เหมือนเสียเวลาชีวิตเราเหมือนกันถ้าจะตามอะไรแบบเนี้ยก็เลยเหมือน
เออ
save เอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้แบบ
ลงมือ
รุนแรงอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ก็พร้อมเสมอแต่แค่ว่าเออพอมันมันต้องไปลง detail จริงๆอ่ะการทำอะไรแบบนี้มัน
เออ อือ ๆ
บางทีชีวิตของเรามันมีเวลาในชีวิตของเรามันมีค่ามากๆที่จะไปทำอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สุดท้ายเลยอ่ะเพราะตอนนี้มีทั้งธุรกิจนู่นนี่นั่นที่เราจะต้องทำงานและเปิดตัวอะไรเงี้ยค่ะก็ขอเรียนเชิญพี่ๆวันที่สิบหก
เออ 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 เปิดค่ายอีก เออ สิบหกกุมภายังไง?
มาเลยสิบหกกุมภานะคะพี่ๆหนูเปิดค่ายดูแลนักแสดงแล้วก็เปิด
สิบหกกุมภา
line up ของค่ายเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เออ
เออ
ก็จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าเรียนเชิญไปก็คงเป็นแขกได้
เออ
มีอะไรดึงดูดไหมคะมีอะไรดึงดูดไหมคะ
เลย พี่ชอบแบบไหนล่ะ
หญิงล้วนค่ะ
โอ้
เด็กในค่าย
พี่ชอบเฮ้ยมีผู้ชายสองคน
เอ๊ย จริงเหรอ?
หนึ่งหนึ่งนั้นคือพี่เต๋อ
อ้าว
มีเด็กผู้ชายสองคน
<chuckles>
ถ้าเป็นฉันทวิทย์
แล้วก็มีพ่อของเด็กหนึ่งคน
<laughs>
<laughs>
เลิศ
ชื่อฉันทวิทย์ด้วย
เออพ่อของเด็กคือฉันทวิทย์แล้วก็มีเด็กอีกสองคนนะ
เออ
อ
คะ
เออ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครแล้วก็จะอยู่ในโปรเจกต์ไหนของค่าย
า
อ่า
อาสิบหกกุมภา
ฝากเรียนเชิญค่ะ
เอา
Welcome to Star Society.